สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองร้อยเก้านะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์แรกกันเลยนะครับ องค์แรกนะครับ อ่า อี พี เย็นนี้นะครับ ผมเอาใจคนรักพระหลวงพ่อเงินนะครับนะ เอาใจ เอฟ ซี ที่ชอบสะสมหลวงพ่อเงินนะครับ วันนี้ก็เย็นนี้ก็ผมจะลงแต่หลวงพ่อเงินนะครับนะ อ่ะ เดี๋ยวมาเริ่มองค์แรกเลยนะครับ สนใจองค์ไหนก็ติดต่อปิดเข้ามาได้เลยนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์นิยมนะครับ องค์นี้สวยมากเลยพี่ๆครับ นะครับ องค์นี้สวยมากเลยพี่ๆ นี่ครับ องค์นี้สวยเนื้อเก่าเลยครับ พี่ดูดิ นะครับ สวยเลยนะครับ องค์นี้นะครับ องค์แรกนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ พี่ นี่ครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ หลวงพ่อเงินเนื้อเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ เนื้อเก่าๆเลยนะครับ พี่ๆครับ นี่องค์ที่หนึ่งนะครับ นะ องค์นี้นะครับ อ่า เอาไปสี่ร้อยบาทนะครับ สี่ร้อยบาทนะครับ อ่า องค์แรกนะครับ นะครับ เอาไปสี่ร้อยบาทนะครับ ถัดมาองค์ที่สองนะครับ องค์ที่สองนะครับ พิมพ์นิยมนะครับ องค์นี้นะครับ สวยนะครับ นี่ครับ เนื้อสวยเลยนะครับ องค์นี้นะครับ นี่ครับ เนื้อสวยใบหน้า ยิ้มนิยมนะครับนะ สวยเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่สองนะครับ นะครับ บูชาองค์ละสี่ร้อยบาทส่งฟรีนะครับ ผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่ครับ องค์นี้องค์ที่สองนะครับ สวยนะครับ ดูครับทั้งองค์เลยนะครับ สวยงามนะครับ หลวงพ่อเงินเนี่ยเป็นพระที่สวยที่สุดนะครับ เป็นรูปหล่อสวยที่สุดนะครับ อ่า ไปสี่ร้อยบาทนะครับ ถัดมาองค์ที่สามนะครับ องค์นี้นะครับ นี่องค์ที่สามนะครับ โอ้โห นี่เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ สี่ชายนะครับนะ องค์นี้พิมพ์สี่ชายนะครับ คาบขี้เบ้าเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับ สวยๆนะครับ ตามุ้งขึ้นเลยนะครับนะ องค์นี้นะครับ นี่ครับ องค์นี้ครับ หมายเลขสามนะครับ อ่า เอาไปสี่ร้อยบาท นะครับ ถัดมาองค์ที่สี่นะครับ องค์ที่สี่เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้ครับ พิมพ์นิยมนะครับเนื้อเป็นเนื้อเงินยวงนะครับนะเป็นเนื้อเงินยวงนะครับ อองค์ที่สี่นะครับ สวยๆเลยนะครับนะองค์ที่สี่นะครับนี่ครับเอาไปสี่ร้อยบาท ถัดมาองค์ที่ห้านะครับองค์ที่ห้าเป็นพิมพ์นิยม B นะครับ นะครับเป็นพิมพ์นิยม B นะครับนี่นะครับ สวยๆเนื้อหาเก่านะครับมีคราบดินไทยด้วยนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ B นะครับพิมพ์นิยม B นะครับสวยมากครับองค์นี้ครับ นี่นะครับ องค์ที่ห้านะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับคราบดินคราบเบ้าด้วยครับ นี่ครับองค์นี้องค์ที่ห้านะครับ เอฟ ซี ครับอ่าสวยๆเลยนะครับ เอาไปสี่ร้อยบาท ถัดมาองค์ที่หกนะครับ นี่ครับองค์ที่หกนะครับองค์นี้ เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ ห้าชายนะครับ นี่ครับ นี่ครับพิมพ์ห้าชายนะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับนะพิมพ์ขี้ตาสวยมากครับองค์นี้นะครับ นะเนื้อเก่าเลยนะครับองค์นี้นะครับนะ องค์นี้องค์ที่หกนะครับนะองค์ที่หกนะครับองค์นี้นะครับ สวยมากนะครับ นี่ครับองค์ที่หกนะครับเป็นตะเข็บข้างนะครับเนี่ยเป็นบล็อกประกบนะครับ มีแร่ด้วยครับองค์นี้พิเศษนะครับมีแร่นะครับ นี่ครับ อองค์ที่หกนะครับสี่ร้อยบาท ถัดมาองค์ที่เจ็ดนะครับองค์นี้ครับองค์ที่เจ็ดครับเป็น เนื้อ เกล็ดกระดี่นะครับ มีทองผสมอยู่ด้วยนะครับองค์นี้นะครับ ตามุ้งขึ้นทั้งองค์เลยนะครับนะผิวสวยมากเลยนะครับ นี่ครับผิวสวยมากเลยนะครับ นี่ครับผิวสวยมากครับ นี่ครับ อ่านี่ครับเบอร์ที่เจ็ดนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับนะ เอาไปสี่ร้อยบาท ถัดมาองค์ที่แปดนะครับ ถัดมาองค์ที่แปดนะครับองค์นี้นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับองค์ที่แปดนะครับ โอ้โหสวยมากเลยนะครับเนื้อทองผสมนะครับ นี่ครับเนื้อทองผสมนะครับ สวยมากเลยครับพี่ๆครับองค์นี้ครับเบอร์ที่แปดนะครับ นี่ครับเบอร์ที่แปดนะครับสวยงามนะครับชัดเจนนะครับ เบอร์ที่แปดนะครับเอาไปสี่ร้อยบาท ถัดมาเบอร์ที่เก้านะครับตรงนี้เป็นพิมพ์ขี้ตาห้าชายเบอร์เก้านะครับ นี่ครับเบอร์เก้านะครับตรงนี้นะครับพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับ เนื้อสวยมากครับผิวมะขามเปียกเลยนะครับตรงนี้นะ นี่ครับวันนะเก่ามากครับเบอร์เก้าครับตรงนี้ครับ สวยมากครับพี่ๆครับองค์นี้เบอร์เก้านะครับ นี่ครับเบอร์เก้านะครับเอาไปสี่ร้อยบาท ถัดมาเบอร์สิบนะครับ นี่เบอร์สิบนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์อุ้มบาทนะครับ นี่ครับเนื้อเก่ามากเลยนะครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ นี่ครับ นะครับเนื้อเก่าๆนะครับ พ่อเงินอุ้มบาทนะครับ นี่ครับ นี่ครับเบอร์ที่ สิบนะครับหลวงพ่อเงินอุ้มบาทนะครับ นะครับเนื้อเก่าๆนะครับ นี่ครับเนื้อเก่ามากนะครับเอาไปสี่ร้อยบาทนะครับ ถัดมาเบอร์สิบเอ็ดนะครับเบอร์หนึ่งหนึ่งนะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับสี่ชายนะครับองค์นี้ โอ้โหเนื้อเก่ามากเลยครับผิววันนะนี่ เหลือบแดงนะครับนะเป็นเนื้อทองผสมนะครับพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับ นี่ครับพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับ โอ้ยสวยๆเลยนะครับพี่ๆครับ นี่ครับเนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ พิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับองค์นี้นะครับเอาไปสี่ร้อยบาท ถัดมาเบอร์ที่สิบสองนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับเสียนโตนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับเป็นหลวงพ่อเงินปืนแตกเสียนโตนะครับ เก่าๆเลยนะครับ นี่ครับปืนแตกเสียนโตนะครับ นี่ครับเอาไปสี่ร้อยบาท นี่ครับถัดมาเบอร์สิบสามนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินห้าชายนะครับองค์นี้เป็นเนื้อเงินยวงนะครับ นี่ครับเป็นห้าชายนะครับองค์นี้นะครับ เป็นขี้ตานะครับ นี่ครับโอ้โหนะครับ สภาพเก่าอย่างที่เห็นเลยนะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ห้าชายนะครับ นี่ครับ นี่ครับพิมพ์ห้าชายนะครับสี่ร้อยบาท ถัดมาเบอร์สิบสี่นะครับเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับออกวัดห้วยเขนนะครับพี่ๆนะครับพิมพ์ขี้ตาวัดห้วยเขนนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับออกวัดห้วยเขนนะครับ นี่สวยๆเลยนะเบอร์สิบสี่นะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับเบอร์สิบสี่นะครับออกวัดห้วยเขนนะครับ พิมพ์ขี้ตานะครับเบอร์สิบสี่วัดห้วยเขนนะครับเอาไปสี่ร้อยบาท ถัดมาครับเบอร์สิบห้าครับองค์นี้ เป็นพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับเนื้อทองผสมนะครับ พระเนื้อเก่ามากเลยครับ เป็นพิมพ์ขี้ตาห้าชายเนื้อทองผสมนะครับ นะครับ นี่ครับพิมพ์ขี้ตาห้าชายเนื้อทองผสมนะครับ นี่ครับ เบอร์สิบห้านะครับ เอาไปสี่ร้อยบาทนะครับ ถัดมาเบอร์สิบหกนะครับ พิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับตรงนี้นะครับ นี่สวยๆเลยนะพี่ๆสี่ชายนะครับ โอ้โหเนื้ออย่างเก่าเลยครับพี่ๆครับ นะครับเนื้อ ผิวมะขามเปียกเลยนะครับ พิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับ เก่าๆเลยนะครับพี่ๆครับเบอร์สิบหกนะครับเอาไปสี่ร้อยบาท ถัดมาเบอร์สิบเจ็ดนะครับพิมพ์นิยมนะครับตรงนี้เป็นพิมพ์นิยมวัดบางคลานนะพี่ๆนะ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมวัดบางคลานนะครับ โอ้ดูครับสวยๆเก่าๆเลยครับเนื้อทองผสมนะครับ นี่ครับหลวงพ่อเงินเนื้อทองผสมนะครับ สวยมากครับพี่ๆครับ นี่ครับโอ้โหสวยๆเลยนะพี่ๆนี่ครับเอาไปสี่ร้อยบาท ถัดมาเบอร์สิบแปดนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับสวยมาก นะครับสวยๆนะครับองค์นี้ นะครับสวยๆเลยครับหูปากบาเลยครับพี่ๆ นี่ครับเบอร์สิบแปดนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับเบอร์สิบแปดนะครับพิมพ์นิยมนะครับนะเบอร์สิบแปดนะครับสี่ร้อยบาท ถัดมาเบอร์สิบเก้านะครับเบอร์สิบเก้าองค์นี้นะครับนิยม วัดบางคลานนะครับ สวยมากครับเนื้อนี่เป็นเนื้อทองผสมนะครับ สวยจริงๆครับ นี่ครับเบอร์สิบเก้านะครับตรงนี้นะ นี่ครับเบอร์สิบเก้านะครับ นะครับค่อยๆดูครับตั้งใจดูครับพี่นี่นะครับ พระทุกองค์มีเสน่ห์ของตัวเขาอยู่แล้วนะครับนะ เป็นของที่หลวงพ่อเงินท่านนะครับ ปลุกเสกมาเรียบร้อยนะครับ นะครับเบอร์สิบเก้านะครับสี่ร้อยบาทนะครับถัดมาเบอร์ยี่สิบนะครับ <coughs> พิมพ์ A วัดห้วยเขนนะครับ นี่ครับเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ A วัดห้วยเขนนะครับพี่ๆ สวยมากครับตรงนี้เก่าๆเลยนะครับ พิมพ์ A วัดห้วยเขนนะครับ เอาไปสี่ร้อยบาทนะครับนะพิมพ์ A วัดห้วยเขนนะครับ ถัดมาเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับนี่หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับ นี่ครับสี่ชายนะครับเนื้อตามุ้งเลยนะครับ นี่ครับผิวขึ้นตามุ้งเลยนะครับ สี่ชายนะครับ พิมพ์ขี้ตานะครับ นี่ครับโอ้โหสวยๆเลยนะครับอ่ะเอาไปสี่ร้อยบาท ถัดมาเบอร์ยี่สิบสองครับอันนี้เป็นพิมพ์หน้าหนูวัดห้วยเขนนะครับ พิมพ์หน้าหนูวัดห้วยเขนนะครับปีสองสี่หกศูนย์นะครับ นี่ครับพิมพ์หน้าหนูวัดห้วยเขนนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับพิมพ์หน้าหนูวัดห้วยเขนนะครับ ปีสองสี่หกศูนย์นะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับเอาไปสี่ร้อยบาท ถัดมาเบอร์ยี่สิบสามนะครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับสวยมากครับ อ่านี่สวยมากครับ พิมพ์นิยมวัดบางคลานนะครับ นะครับเด่นทางด้านเรื่อง การงานนะครับนะเด่นทางด้านเรื่องการงานการเงิน นะครับสายเมตตามหานิยมสายเมตตามหาเสน่ห์นะครับ นะครับเจ้านายรักเจ้านายหลงนะครับ ของหลวงพ่อเงินนะถ้ารู้ว่าวันไหนจะเข้าหาผู้ใหญ่นะครับหรือมีประชุม หรือว่า อะไรเนี่ยที่เกี่ยวกับผู้ใหญ่นะครับนะสามารถคล้องหลวงพ่อเงินไปเนี่ยนะครับ นะครับเป็นสิริมงคลแก่ตัวคนที่คล้องนะครับนะแล้วก็การพูดคุยเจรจาราบรื่นนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ องค์นี้ครับเบอร์ยี่สิบสามครับสี่ร้อยบาท ถัดมาเบอร์ยี่สิบสี่นะครับเป็นพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับ เป็นแบบฉบับหล่อโบราณหน้าโบสถ์นะครับวัดบางคลานในยุคพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบนะครับ ปีสองสี่ห้าศูนย์นะครับเป็นพิมพ์ชาวบ้านหล่อหน้าโบสถ์นะครับ นะครับหล่อที่หน้าโบสถ์วัดบางคลานในยุคพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบนะครับ เป็นช่างชาวบ้านนะครับ อ่านี่ครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับเอาไปสี่ร้อยบาท ถัดมาเบอร์ยี่สิบห้านะครับ เป็นพิมพ์ A นะครับวัดห้วยเขนนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนพิมพ์ A นะครับ พิมพ์ A นะครับวัดห้วยเขนนะครับ นี่ครับพิมพ์ A นะครับ นี่ครับพิมพ์ A วัดห้วยเขนนะครับ นี่ครับแบ่งปันครับเอาไปสี่ร้อยบาท ถัดมาเบอร์ยี่สิบหกครับเป็นพิมพ์ห้าชายมีสร้อยสังวาลนะครับ พิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับ นี่ครับมีสร้อยสังวาลคู่เลยนะครับองค์นี้นะเป็นพิมพ์ห้าชายนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนะ นี่ครับโอ้องค์นี้ครับเบอร์ยี่สิบหกนะครับองค์นี้นะครับ ผิวสวยๆเลยนะครับเบอร์ยี่สิบหกนะครับ นี่ครับเบอร์ยี่สิบหกนะครับอ่าเอาไปสี่ร้อยบาท อ่าถัดมาเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับ เบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับ พิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับผิวตามุ้งเลยครับนะพิมพ์ขี้ตาสี่ชายครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับพี่ๆครับ อ่าพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับองค์นี้ โอ้ยเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับเอาไปสี่ร้อยบาท ถัดมาเบอร์ยี่สิบแปดนะครับนี่เป็นพิมพ์ขี้ตา สี่ชายนะครับองค์นี้นะ นี่ครับ สวยมากครับ เนื้อหาเก่าถึงยุคนะครับ นี่ครับเนื้อเก่าถึงยุคเลยครับ พิมพ์ขี้ตาสี่ชายครับเนื้อเก่าถึงยุคเลยครับ นี่ครับพิมพ์ขี้ตาสี่ชายเนื้อเก่าถึงยุคเลยครับเอาไปสี่ร้อยบาท ถัดมาเบอร์ยี่สิบเก้านะครับเป็นพิมพ์นิยม เนื้อทองผสมนะครับพิมพ์นิยมเนื้อทองผสมนะครับ สวยมากนะครับ สวยมากๆนะครับพิมพ์นิยมเนี่ยเป็นหลวงพ่อเงิน ที่สวยที่สุดนะครับของประเทศไทยคือรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่ครับสวยมากครับ นี่ครับองค์ที่ ยี่สิบเก้านะครับองค์นี้นะครับ สวยมากครับเอาไปสี่ร้อยบาท ถัดมาเบอร์สามสิบนะครับเป็นพิมพ์สี่ชายนะครับองค์นี้ นี่ครับสี่ชายนะครับเนื้อทองเหลืองนะครับองค์นี้ สวยๆเก่าๆเลยครับพี่ๆครับ นะครับ สวยๆเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับเอาไปสี่ร้อยบาทนะครับพิมพ์กีตาสี่ชายเบอร์สามสิบ ถัดมาเบอร์สามเอ็ดนะครับ พิมพ์ขี้ตานะครับมีสร้อยสังวานนะครับ นี่ครับเนื้อสาแดงขึ้นทั้งองค์เลยนะครับ สาแดงขึ้นทั้งองค์นะครับตามุ้งกระจายเลยนะครับ ตามุ้งขึ้นทั้งองค์เลยนะครับ นี่ครับไปสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาท ถัดมาเบอร์สามสิบสองนะครับพิมพ์นิยมนะครับ นี่ครับพิมพ์นิยมเนื้อทองผสมเบอร์สามสองนะครับ นี่ครับเบอร์สามสิบสองนะครับ นี่ครับเบอร์สามสองนะครับนะไปสี่ร้อยบาท ถัดมาเบอร์สามสิบสามนะครับเป็นพิมพ์นิยมวัดบางคลานนะครับ เนื้อเงินยวงนะครับ <coughs> นี่ครับ สวยมากครับเบอร์สามสิบสามนะครับพิมพ์นิยม นะครับเบอร์สามสิบสามนะครับนะพิมพ์นิยมนะครับเอาไปสี่ร้อยบาท ถัดมาเบอร์สามสิบสี่นะครับพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับ นี่ครับเนื้อทองผสมนะครับเก่า เก่ามากนะครับ นะครับเก่ามากๆ เก่ามากเลยครับ นี่ครับพิมพ์ขี้ตาห้าชายเบอร์สามสี่นะครับ นี่ครับเอาไปสี่ร้อยบาท ถัดมาเบอร์สามสิบห้านะครับ พิมพ์นิยมเนื้อทองผสมนะครับพี่ๆครับสวยนะครับ นี่ครับสวยนะครับ นี่ครับสวยๆเก่าๆเลยนะครับพิมพ์นิยมเบอร์สามห้านะครับ สวยนะครับ นี่ครับเบอร์สามห้าพิมพ์นิยมนะครับเอาไปสี่ร้อยบาท ถัดมาองค์สุดท้ายเบอร์สามสิบหกพิมพ์นิยมนะครับ นี่ครับพิมพ์นิยมนะครับเบอร์สามสิบหกนะครับ อ่าเบอร์สามสิบหกนะครับองค์นี้นะครับ สวยๆเก่าๆเลยนะครับ นะครับเอาไปสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาท นะครับช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะครับบูชาองค์ละสี่ร้อยบาทส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามร้านมรดกพระเครื่องด้วยนะครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ